ครับสวัสดีครับ สำหรับจุดตรงนี้นะครับก็คือจุดบริเวณระเบียงโอโซนนะครับของอุทยานแห่งชาติป่าหินงามอำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมินะครับก็จะเห็นว่าสภาพอากาศวันนี้เนี่ยค่อนข้างจะหนาวเย็นพอสมควรนะครับเดี๋ยวเรามาดู บริเวณอุณหภูมิที่ระเบียงโอโซนของเรานะครับ บริเวณระเบียงโอโซนผาสุดแผ่นดินของเราครับตอนนี้อากาศ สิบสอง องศานะครับอากาศค่อนข้างเย็นมากนะครับลมพัดค่อนข้างแรงนะครับก็อยากฝากเชิญชวนนักท่องเที่ยวนะครับท่านใดที่อยากจะเข้ามาสัมผัสอากาศเย็นนะครับมาสูดอากาศบริสุทธิ์นะครับแล้วมาชมพระอาทิตย์ขึ้นนะครับที่บริเวณผาสุดแผ่นดินระเบียงโอโซนบันไดสวรรค์นะครับที่อุทยานแห่งชาติป่าหินงามตอนนี้ค่อนข้างจะ บรรยากาศค่อนข้างจะดูสวยงามค่อนข้างจะมากนะครับอยากเรียนเชิญทุกท่านนะครับมีโอกาสก็เข้ามาเยี่ยมชมที่อุทยานแห่งชาติป่าหินงามครับ สำหรับจุดนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดนะครับเป็นจุดเช็คอินนะครับของอุทยานแห่งชาติป่าหินงามนะครับก็คือบันไดสวรรค์นะครับจุดนี้เราสามารถที่จะไปชมพระอาทิตย์ขึ้น แสงแรกของอุทยานแห่งชาติป่าหินงามนะครับเดี๋ยวเราเดินไปดูข้างบนเลยครับ ครับสำหรับจุดนี้นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวที่อุทยานแห่งชาติป่าหินงามก็ไม่ควรพลาดนะฮะมาที่นี่มาถ่ายรูป ชมพระอาทิตย์ขึ้นตรงนี้ค่อนข้างที่จะสวยงามมากนะครับ จะมองเห็นทิวเขานะครับสลับไปด้วยกังหันลมนะครับที่อยู่บริเวณจุดทิวเขาตรงนั้นค่อนข้างจะสวยงามมากครับเดี๋ยวลองลองชมดูเลยนะครับ